หลังจากที่เราไปงานกับ นะฮะ ที่จะกลับบ้านนะครับ เราก็แวะ ดูนะครับ เป็น สถานที่นะครับจำหน่ายของมงคลนะครับ มีปู่พญานาค ชอบที่สุดก็คือปู่นาคราชนะครับ มาดูข้างหน้ากันนะครับ <laughs> ไก่ ไก่ครับอยากได้ไก่ เราจะเอาไก่ไป ที่อาสม เลือกขนาดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นพ่อปู่ในอ่าง ก็ต้องไปเปิดเนตรก่อนนะครับ ที่จะได้ เป็น บรรยากาศที่ น่าอยู่นานๆนะครับ เพราะว่า มีให้ ดูหลายๆอย่าง นี่พระแม่อะไร นี่พระแม่
สวยอ่ะ
สวยชอบนะครับ
แม่กาลี
เห็นสวยๆไม่ได้นะครับ ชอบเลย
พี่ฝนวางสิ
โอ้ยนั่นล่ะเจ้าอยากได้เจ้าไปรถของเจ้า เอาไปไว้อาสมเจ้าลูก
เพื่อนเลียวเบิ้งพอดีเลย
นั่นละของเจ้านะ
มีอันเดียวอีกต่างหาก
เอาไปไว้อาสมเจ้าลูก
มาดู <laughs> นี่ ไก่น้อยนะครับ นี่ไก่น้อย ไปปู่ฤาษี หลายองค์นะครับ เห็นบรรยากาศ แม่ธรณี อย่างนี้ <laughs> เท่าไหร่เนี่ยพี่
อันนั้นคู่ละ300ครับ เป็นดินเผา
โอ้เป็นดินเผาเลย
ครับเขามาเอาใส่แล้วเหรอ
ไปอยู่หลังรถนะครับ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ถ้าต่อไซส์นี่1,200พี่1,200 เป็นสิ่งนี้เรา1,500
นี่องค์แบบสวย
ได้แล้วครับ เราได้ไก่แล้วครับ
ไก่บักโย เซี่ยวอันใหญ่อยู่ถนนไฮโซ
อืม
เอามาหมูเดี๋ยวเขาใส่ออกมา
ไปเดินทางต่อครับ
อ้วนนะแต่น่ารัก